สวัสดีค่ะ มื้อนี้แอดสิพาไปเที่ยวตลาด ไปเลาะเบิ่งตลาดกัน ตอนนี้แอดก็เอารถเข้าไปจอดก่อนเนาะ ปะ เราเข้าไปเบิ่งตลาดข้างในกันว่ามันมีอิหยังแหน่ บรรยากาศข้างหน้าก็จะเป็นร้านขายดอกไม้ ก็คือคือบ้านเรานั่นล่ะจ้ะ อันนี้ก็เป็นโซนของผลไม้เด้อ อันนี้ผลไม้ก็กีวี องุ่น ก็นานาพันธุ์คือกันกับบ้านเราหั้นล่ะ ตามฤดูกาลของประเทศของเขา อันนี้มักซาดู ถ้าแอดพากย์ผิดก็ขอโทษขออภัยเด้อ อันนี้เป็นร้านขายผัก ย่างตามหลังยายอันนี้เข้าไป ข้างในก็จะเป็นซอย เป็นซอยแยกหลายซอย มีซอยผักผลไม้ ทั้งของกินของอยู่ก็บ่ต่างกันกับบ้านเราที่เป็นตลาดสดนั่นล่ะจ้ะ อันนี้ก็เป็นโสม เพิ่นก็เอามาวางขายตามตลาดคือกันค่ะ แบบดองเหล้าสำเร็จรูปก็มี แบบโสมสดๆก็มี แล้วเราก็เดินมาทางโซนอาหารทะเล อือ อันนี้มีปลาหมึกสดพร้อมเดะ ยังดิ้นแด่วๆอยู่แหมพี่น้อง อันนี้เป็นโซนของอาหาร เป็นซาลาเปา โอเด้ง ที่หลายๆคนรู้จักกันดีเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นโอเด้งเนาะ ตลาดเกาหลีน่าจะมีแทบทุกตลาด มันก็มีเจ้าเก่าๆของแต่ละหม้องเนาะ เพิ่นก็มาขาย อันนี้เป็นโซนของอาหารสดเนาะค่ะ เป็นไก่ เป็นหมู เป็นเนื้อ ไล่กันมา ก็คือกันกับตลาดบ้านเรานั่นแหละค่ะ ไปเลาะเบิ่งแล้ว แต่ก็ถือว่าสะอาดสะอ้าน อันนี้ก็เป็นอาหารที่ปรุงสำเร็จรูปแล้ว เป็นพวกพันชั่นไว้กินกับข้าวเลย อันนี้นะที่ปูดอง เป็นตากินอยู่พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นขนมปังเนาะ ขนมปังไส้ถั่วแซ่บอยู่เดะ อันนี้ที่คิมเป็นพวกของทอด อันนี้จักเป็นปีสังแอดบ่รู้ ขอข้ามเด้อจ้ะเด้อ อันนี้เด้อเด้อ บีให้กันเด้อ อันนี้นะบ่รู้อีหลี ปะ เราก็ย่างเลาะไปเรื่อยๆจ้ะ อู้ย ตลาดกว้างบักแฮงเลยจ้ะ พ่อบ้านก็เลาะไปทางนั้นแหน่ เลาะไปทางนี้แหน่ เธออยากเบิ่งทางใดวะ ไป ไปเบิ่งทางนี้นำ แล้วทางนี้ไป ไปทางนี้ ป๊าด ย่างอ้อมตลาดมื้อนั้นพี่น้องเอ้ย จะว่าจนขาล้า อันผู้พ่อพ่อบ้านก็ปะย่างเร็วคักอีหลี เห็นร้านไทยพร้อมพี่น้อง แต่เห็นแต่ร้านแหม แม่ค้าบ่เห็นจักไปไส โอ้ย คันได้แม่นเห็นคนไทยนำกันก็สิได้เว้ากันแหน่ดอกจักหน่อย พี่น้อง ฉันก็มาเห็นร้านนี้ล่ะ บ้านนี้น่ะ อันนี้น่ะของดีของเขาเด้อ อันข้าวจี่อันนี้น่ะ เอ อยามเพิ่นกินขอหม้อแล้วเพิ่นก็เอาน้ำมาคองต้มกินแหละ โซนของกินแล้วเราก็มาโซนเสื้อผ้ากันเนาะ อืม อยู่นี่ราคาบ่แรงเริ่มตั้งแต่สองพันขึ้นไป ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนแตกต่างกันไปเนาะ รวมๆแล้วว่าตลาดคือกันจ้า คือกันกับบ้านเรา แตกต่างกันแค่เงินวอนกับเงินบาทแค่นั้น เอาเป็นว่า อี พี นี้จบแค่นี้ อี พี หน้าเจอกันใหม่เด้อจ้า อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจแอดเด้อจ้า